เฮ้ยยำยำสุกี้เฮ้ยยำยำสุกี้เส้นแบนเหนียวนุ่มสุกเข้มข้น
ยำยำรสสุกี้สูตรใหม่เส้นแบนนุ่มซุปเข้มอร่อยขึ้นยำยำรสสุกี้
รับอะไรดีคะผัดกะเพราค่ะ
ขอแบบเข้มข้นขลุกขลิกได้ไหมคะ
ค่ะ กะเพราคุกคิกสองค่ะ
งั้นเริ่มด้วยรสดีก็อร่อยเข้มข้นเข้าถึงรสชาติ
มาแล้วค่ะ ผัดกะเพรารสดีคุกคิก
หอม
อร่อย
อร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี
ตำตะละลำตำตำตำบักหุงมีอยู่มากมายอาแซบหลากหลายส้มตำของไทยใส่กุ้งแห้งพอเรียกตำไทยใส่ปูเค็มแม่เรียกตำปูอร่อยออกรสชูรสแบบไทยใส่ผักหลากหลายอายเรียกตำปลาใส่ปลาร้านะเรียกตำลาวใส่นมจีนป้าเรียกตำซัวอมวยก็เจียอินเดียก็ชอบฝรั่ง
ไทยชูรสตราชดาปรุงอาหารให้อร่อยแบบไทยๆ
Very sad.
เลือกสนุกเลือกสนุกขึ้นเลือกสนุกต่อเลือกได้ถูกคอเลือกจะขัดคอเลือกใจเดียวอดเลือกไม่ได้เลือกขับไม่เมาเลือกที่จะเชื่อ
เลือกให้ดีที่สุดเพราะชีวิตมีทางเลือก
Good night.
มาร่วมฉลองปี 2004 กับ 4 สุดยอด Dance Album แห่งปี Dance Planet Hit ฮิตทั้งอัลบั้ม Grammy Rock Remix รวมสุดยอด Rock Dance สายพันธุ์ใหม่ Number One Dance Hit รวมเพลงฮิตที่ติดชาร์ตผับและเทคมาแล้วทั่วประเทศ และ Grammy Number One Dance Hit Dance Remix อันดับหนึ่งล่าสุดจาก Grammy 4 อัลบั้ม Dance Hit ที่ปาร์ตี้ไหนๆก็พลาดไม่ได้ วันนี้เทป CD VCD สนุกมันทันสมัยต้อง Dance Planet